มิติใหม่แห่งวงการขายลอตเตอรี่ จับเพื่อนสนิทแต่งเป็นกุมาร คอหวยจับตาเลขบนตัว จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่า รุดพระนคร ได้โพสต์รูปภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน ที่ทั้งเนื้อทั้งตัวเต็มไปด้วยแป้งฝุ่นจนขาวโพลนไปทั่วทั้งตัว รวมทั้งที่ตามร่างกาย ยังมีการเขียนตัวเลขต่างๆไว้ นั่งอยู่ข้างแผงขายลอตเตอรี่ พร้อมระบุข้อความว่า มิติใหม่สำหรับท่าน ที่ยังไม่มีเลขในดวงใจ วันนี้ทางร้านมีกุมารให้ท่าน ได้ถูหาเลข เชิญจ้า เชิญจ้า แฮชแท็กแชร์ได้นะครับ ลงในกลุ่มคนอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์